สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV กว้างขวางนั่งสบายเครื่องยนต์เบนซิน ขับดีมาก ๆ ติดแก๊ส LPG ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Fortuner 2.7V เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ปี 2005 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มเลยนะคะ ส่งเดือนละ 8,000 บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ Toyota Fortuner 2.7V เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2005 ค่ะ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ดิจิตอลค่ะ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เครื่องเสียง JVC AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะกว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพสวยค่ะ เบาะ3แถวค่ะ กว้างแอร์เย็นนะคะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ประวัติดีจะได้เต็มเลยนะคะ ส่งเดือนละ 8,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไปนะคะ รถน่าใช้ค่ะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ แอร์เย็นนะคะ เบาะพับได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายในการขนของมากๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ เย็นทั่วถึงนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV เอาไว้ใช้งานขับดีมากๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ได้รถสีดำด้วยนะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมดูดีมากๆเลยนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ ลายไม้รอบคันเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ติดแก๊ส LPG เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ